เอาละจ้า วันนี้มีประเด็นใต้เตียงนักร้องให้ตามสืบตามเผือกอีกแล้วจ้า ใครกันนะมีโลกสี่ใบ ทำหญิงท้องไม่รับ แถมไล่ให้ไปทำแท้ง จนฝ่ายหญิงทนไม่ไหวออกมาแฉเดือด จะเดือดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ โดยเรื่องราวกระตุกต่อมเผือกของชาวเน็ตนี้ เกิดจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดออกมาเผยคำใบ้เรื่องราวของนักร้องดัง ทำสาวท้องและไม่รับผิดชอบ โดยว่ากันว่านักร้องร่างเล็กทำสาวท้องไม่รับผิดชอบ พี่ยังเอาตัวเองไม่รอด จะเอาน้องมากัดก้อนเกลือกินได้ยังไง สุดท้ายไล่ไปทำแท้ง พี่ไม่แคร์เพราะมีโลกสี่ใบ เชิด เรียกว่าแต่ละคำที่บอกใบ้ถึงกับต้องอุทานร้องว้ายหลายคนร้องออกกันเลยทีเดียว ก่อนที่สาวรายหนึ่งออกมาเปิดใจ เอาให้รู้ไปเลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือข่าวเมาส์กันแน่ ผ่านอมรินทร์ทีวี ถึงกรณีนักร้องดังสร้างโลกสี่ใบว่า รู้จักกับนักร้องออ่างที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นนักร้องคนนี้ร้องเพลงอยู่และบอกถูกใจเลย สวย น่ารัก จึงให้เด็กเสิร์ฟเอากระดาษโน้ตมาบอกอยากทำความรู้จัก แต่งานนี้นักร้องคนนี้มีแฟนนะจ๊ะ แถมเป็นนักร้องเหมือนกัน คือนักร้องทอทงซะด้วย ซึ่งเมื่อถามนักร้องชายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายชายให้คำตอบว่าตอนนี้พี่อยากหาคนคุยให้สบายใจ รู้สึกสบายใจจริงๆ ส่วนเธอก็ได้บอกว่าไม่อยากเป็นมือที่สองที่สามกับใคร เลยพยายามตีตัวออกห่าง จนมาเจอข่าวว่านักร้องชายเลิกกับนักร้องหญิงแล้ว ก็เลยกลับมาคุยกันอีกรอบ จากนั้นฝ่ายชายก็พาไปบ้านเกิด พาไปหาคุณพ่อคุณแม่ เวลาไปกองถ่าย เขาก็แนะนำคนอื่นว่าเธอเป็นคนที่คุยกันอยู่ รักกัน ทำให้เธอเชื่อใจฝ่ายชายสุดๆ แต่แล้วก็มีข่าวอีกว่าหลังจากเลิกกับนักร้องสาว ก็ไปคบกับนักร้องอีกคน พฤติกรรมเหมือนแฟน แต่บอกให้สถานะแค่พี่น้อง แล้วยังบอกเธออีกว่าไม่ต้องกลัว เพราะพี่กำลังจะเลิก บวกกับนักร้องดังที่ดูเหมือนจะจริงจังกับเธอ จึงได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ปรากฏว่าตัวเธอเองท้องค่ะ ซึ่งเมื่อไปบอกนักร้องดัง ฝ่ายชายดันกำลังมีข่าวกับไฮโซสาวมอม้าอีกคนให้เสร็จ ซึ่งเมื่อบอกฝ่ายชายว่าตั้งท้องจะทำยังไง นักร้องดังก็ตอบว่าตอนนี้เธอไม่ใช่ความสุขของพี่แล้ว ไปยุติการตั้งครรภ์กันไหม แถมพาเธอไปคลินิกและให้เงินทำแท้งด้วย พร้อมทิ้งท้ายบอกอีกว่าพอหนูท้องเขาคิดว่าหนูจะไปแฉเขาหรอ เขาคิดแค่กลัวตัวเองเสียชื่อเสียง กลัวตัวเองไม่มีงาน พี่รู้สึกกดดันมากๆ เขาพูดเรื่องอื่น และเอาเรื่องเงินมาเป็นข้ออ้าง เอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มา จนเรารู้สึกว่าเรากับลูกเป็นภาระ หนูยอมเสียสละไม่รักตัวเองเลย รักพี่มาก หนูจะพูดว่าที่หนูพูดวันนี้คือความจริงทั้งหมด ถ้าเขาจะฟ้องหนูก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาจะขอโทษหนู ทำไมไม่ขอโทษตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ขอไม่รับคำขอโทษ ไม่พร้อมเจอ แถมฝากบอกนักร้องตัวเล็กคนนั้นด้วยว่าให้หยุดทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ได้แล้ว ท่ามกลางมีคอมเมนต์เข้ามาแบบรัวๆ รวมถึงตุ๊กกี้สุดารัตน์ก็ทนไม่ไหว ต้องเข้าไปเมนต์ด้วยว่าอยู่ในโลกใบเดียวก็จะตายแล้ว โคตรเก่งมีสี่ใบ และขาเผื่อหัวหน้าห้องหลายคนที่คอมเมนต์ลั่น อ่านปุ๊บรู้เลยว่าใครเพียบทีเดียว แซ่บเดือดไหมล่ะคะ เรียกว่าฝ่ายหญิงออกมาพูดทุกอย่างทุกความรู้สึกแบบหมดเปลือก ว่ารู้สึกยังไง แต่นักร้องที่มีโลกสี่ใบนี้จะหมายถึงใคร งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ